สวัสดีครับนะครับเช้านี้อยู่กับ บ่าวหนุ่มสายเลาะนะครับมื้อนี้กลับมาบ้านนะครับตอนนี้ก็เข้าฟาร์มนะครับผม มาใส่ ปลอกขานะครับผมปลอกขาแล้วก็มา เยี่ยมชมฟาร์มสายเลาะยามมื้อเช้านะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องนกเขา ไปเบิ่งนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเนาะนะครับก็จะมีอันนี้ก็บรรยากาศบ้านๆนะครับบ้านๆนะครับแบบฟาร์มของสายเลาะนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรงของ แล็กแซดนะครับแล็กแซดผสมนะครับแล็กแซดผสมเดี๋ยวจะมาพามาเบิ่ง KMC นะครับเป็น พ่อนกสายแลนนะครับผมพ่อนกสายแลนนะครับ นี่ครับอยู่นี่ครับนะครับ ใส่ตอนนี้อยู่กับตัวเมียนะครับเป็นสายแลนนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เช็คอยู่ครับว่าไข่มาไป นะครับพอดีเมื่อคืนก็ เสร็จจากภารกิจเสร็จจากงานนะครับก็เดินทางมาถึงประมาณ5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่ม6 ทุ่มนะครับ อันนี้ก็มาเบิ่งนะครับกรง เพาะชำนะครับ ตอนนี้จะเป็น แล็กแซดนะครับนะครับจะมีป้ายนะครับ แล็กแซดตัวนี้แล็กแซดนะครับตัวนี้ก็ฟักไข่อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น MC นะครับ KMC นะครับ เป็นป้าย KMC นะครับฟักไข่ ครับผมนะครับตามมานะครับ อันนี้จะเป็น KMC หน่อยนะครับ KMC หน่อยเป็นลูกโทนนะครับผมลูกโทน พอสายแลนแม่สายแลนนะครับตัวนี้เป็นลูกโทนนะครับนะครับ อยู่ในกล่องอาหารนะครับ แล้วก็มาอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น KMC นะครับคือกัน นะครับตัวนี้ KMC กำลังตัวนี้ฟักแล้วครับผมฟักแล้วนะครับลูกน้อยๆอยู่ครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับผมขออนุญาตปิดไว้นะครับเพราะว่า ตัวนี้เป็นที่เด็ดนะครับเป็นสหายไหมานะครับผมเดี๋ยว จังใดเดี๋ยวผมเปิดเผยอีกเทียนึงนะครับตัวนี้คือที่เด็ดนะครับเดี๋ยวอีกตัวใดก็ อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ได้ฮู้กันนะครับตัวนี้ก็ ผมเช็คเบิ่งมื้อเช้านะครับผมก็ มาทั้ง2หน่วยนะครับไข่แตกทั้ง2หน่วย แล้วครับผม และก็ตัวนี้จะเป็น นกตัวเมียนะครับตัวนี้ตัวเมียจะเป็นลูกของ แล็กแซดนะครับผมลูกของแล็กแซดนะครับเป็นตัวเมีย นะครับผ่านการตรวจเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตัวเมีย นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรงนกเขาแขกนะครับผมกำลังขึ้นแหนบไข่ นะครับผมกำลังหาห้างไข่ นะครับแล้วก็มีอีกตัวนะครับผมจะพามาเบิ่งนะครับแล็กแซดนะครับเป็นลูกโทนนะครับ นี่ครับแล็กแซดลูกโทน นะครับที่กำลังจะทำการใส่ปลอกขานะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่เลยก็แล้วกันนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งว่าปลอกขาเขาใส่จังใดนะครับ ก็ตัวใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่อ้วนนะครับใหญ่อ้วน นะครับนะครับ นี่นะครับอ้วนๆนะครับผมอ้วนๆแล็กแซดนะครับ แล็กแซดตัวนี้เป็นแม่ผลคู่วิ่งนะครับผม แม่พันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับนี่ครับแล็กแซด นี่ครับผมลูกโทนนะครับผมอ้วนๆนะครับ วันนี้ก็ บ่าวนมสายเลาะกะสิ เอา มาใส่นะครับใส่ปลอกขานะครับ นี่ครับผม ปลอกขาตัวนี้จะมี number นะครับก็มีชื่อนะครับชื่อ นะครับก็จะมี number นะครับ ใส่ปลอกขาไว้นะครับ ใส่ปลอกขาสวยๆนะครับ แล็กเซตจะเป็น แล็กเซตจะเป็นปลอกขาสีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ครับผม แล้วก็ดึงเข้ามานะครับซุบเข้า3นิ้วนะครับดึงกลับขึ้นนะครับ ครับผมสวยๆนะครับ นี่ครับปลอกขา สวยๆนะครับผม ก็จะได้ในลักษณะนี้ครับอ้วนๆงามๆนะครับ นี่คือแล็กเซตน้อยนะครับผม นะครับหลังจากเขาใส่แล้วเขาก็เอากลับขึ้นไปไว้หม่องเก่า นะครับผมเอาขึ้นล่างไว้หม่องเก่า นะครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นร่างที่เก่าครับตอนนี้ก็ นกเขาแขกหรือว่าแม่ที่เลี้ยงนะครับก็จะสามารถเลี้ยงต่อไปได้ นะครับผมนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งกรงอนุบาลนะครับผมของ กรงอนุบาลนกน้อยนะครับผมกรงอนุบาลนกน้อยนะครับตอนนี้จะเป็น ลูกของ แล็กแซดนะครับอยู่ข้างในนะครับก็เตรียมเดินทางไปเที่ยว มื้ออื่นเช้านะครับมื้ออื่นเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะได้ทำการเช็ครถนะครับ แล้วก็จะได้จัดส่งให้นะครับผม นะครับแล้วก็มื้อนี้ก็จะว่าจะเอา MC หน่อยนะครับขึ้นใส่ซ่าน นะครับใบหนึ่งนะครับใบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ นกเขาใหญ่ต่อดินสายเลาะฟาร์มนะครับ หรือว่าอาจารย์ท่านใดสนใจ หรือว่าสอบถามข้อมูล หรือว่าจะเล่นนกใหม่นะครับ อยากรู้ข้อมูลเป็นจั่งใด ศึกษาเรื่องใดก็โทรมาหรือว่าทักมาถามสายเลาะได้นะครับ บางครั้งก็อาจจะตอบช้านะครับ แต่ว่าก็แนวมีงานนะครับ ก็ตอบทุกคนนะครับผม หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับผม สายเลาะก็ให้คำตอบได้นะครับ เท่าที่เข้าใจนะครับ เท่าที่เล่นนะครับ ก็ถือว่าแบบจั่งใดล่ะครับ ก็เว้าๆ กันม่วนๆ นะครับเนาะ ผู้ใดมีเทคนิคดีๆ ก็เอามาแนะนำกัน เอามาเล่นกันนะครับผม เพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์ของไทยเฮานะครับ ให้ก้าวไกลนะครับ ให้ตามที่เฮาต้องการนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศฟาร์มบ้านนอกบ้านนอกนะครับผม นี่นะครับ นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกรงนะครับ กำลังพัฒนาต่อนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ